มาเด้อพี่น้อง หลกกล้าจ้า
เอามาทางนี้ เอามาทางนี้
หลกกล้าเด้อค่ะ
เอามาทางนี้ เอามาทางนี้
หลกกล้าดำนาค่ะ กล้าอีเตี้ยมันต้นสั้นต้นน้อยก็เลยได้นั่งเอา
มาทางนี้นะจ้ะ
มาเด้อค่ะเด้อ กล้าอีเตี้ยจ้า กล้างามอยู่ มันเป็นข้าวอีเตี้ย มันปวดแอวก็เลยนั่งเอาจังซี่แหละ จังสำบาย มาเด้อ มาเด้อ ไปจักมัดแล้วมาไปตีเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมาหลกกล้ารับจ้างหลกกล้าวันละ 300 300 เท่าใด 300 เท่าใดแม่จ้อย 300 สิ โอ้ย เฒ่าแก่คือขี้ลายแท้วะ ต้องการ 400 มัด เขาก็ได้ 20 30 ได้จักมัดแล้วมื้อ มันก็ได้ 40 มัด พี่น้อง ขาดอีก 360 มาค่ะ มันปวดแอว มันนั่งหลกจังซี่แหละ มันจังสบาย ชีวิตชาวนา สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน ไม่รู้อะไร ใครมองไม่เห็น บ้านนาสวรรค์ทั้งเป็น ไปทางไหนเห็นว่าไง บ้านนาสวรรค์ทั้งเป็น มองไม่เห็น เหมือนคนทุกข์ของคนไทย โปรดฟัง ผมว่าสวรรค์ชาวนา สาวเด้อละแม่นสำน้อย หลกกล้าจ้ะ หลกกล้า หลกกล้าดำนา หลกง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง สาวเอา สาวเอา แต่ว่าหลกกล้าบ่เก่งเด้อ นั่งเอา อีหลากอีเลียไปเลย เย็นสบาย <laughs> บ่ได้ว่าฮ้อนว่าหยังเลย เย็นสบาย เล่นน้ำจวมๆ น้ำก็ปลอดภัย บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยัง ปลอดสารพิษ ผู้ใดมีหน้าที่ตีมาตีเลย
มันลูกใหญ่ไหม
ตกกองไว้กองไว้
มันพอเป็นกองเลยมันใหญ่
ใจไปเลยติหมวย เอา
เพราะว่าไงเห็ดใหญ่ไป
เฮ้ยมาตีกันเลยดอก เช้าตีเอา ได้หลายมัดเลยเด่น มาเล่นน้ำเด้อ มื้อนี้ลกกามื้ออื่นไปลำ <laughs> ลำชาวนาก็จังซี่แหละ รู้สึกมัดแล้ว เครื่องขาด สำบายหมวยเอ้ยไม่ได้จมว่าปวดเอวยากนี่ เฮ็ดคือยานี่ <laughs> เฮ็ดคือยานี่มันยังสำบายบ่ได้ว่าปวดเอวปวดหยัง นั่งอีหลาอีเลียไปเลย สำบายปานหยัง ฮอดก็อาบน้ำจ้ะเป็นหยัง ว่าแต่ผู้ตีหาตีทันบ่ทันล่ะ
เป็นตัว แล้วคือเขาตี
มามีให้จอยมาตีเอาจ้ะ
คือเขาตี
มีผู้เบิ่งพอ3คนนี่ นะ เห็นบ่คราวเดียวได้มาฮอดไกลแล้ว ลกเอาลกเอาเห็นบ่ สิมาก้มอยู่นี่จั่งใดปวดเอวตายซะแล้ว เขาอีเตียได้นี่พี่น้อง ผู้ใดบ่มีกามาเอาเด้อค่ะเด้อ มาลกเอาเอง ตกอยู่ใต้ต้นบักม่วงต้นเบี้ยบักม่วงหน่อยมันหลาย ดีป่ะ ห้องขาด